สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้ เจียร์ซุปเปอร์แซ่บจะทำหมูสามชั้นตุ๋นยาจีนเห็ดหอม วันนี้จะทำแบบแซ่บเวอร์จ้ะทำแบบ สามชั้นตุ๋นยาจีนแซ่บๆนี่จ้ะ ตอนนี้ก็ตุ๋นได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว น่ากินไหมคะ เครื่องปรุงก็มีเครื่องตุ๋นยาจีนแล้วก็รากผักชี เห็ดหอม กระเทียม ซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนี่เพิ่มสีสันให้เขาน่าทานจ้ะ นี่ เปื่อยแล้ว ต้มได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวมาปรุงกันเลยนะจ๊ะ เตรียมหั่นพริก ผักชีฝรั่ง ผักชี ใส่ถ้วยเลยจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าตาความแซ่บเลยนะจ๊ะ หั่นพริกเสร็จแล้ว เติมน้ำมะนาวแล้วก็เติมน้ำปลา ความเปรี้ยว ความเค็ม รสชาติแล้วแต่ปรุงนะจ๊ะ ตามใจชอบจ้ะ ชอบแซ่บแค่ไหนก็เติมได้ ปรุงได้ตามใจชอบจ้ะ ใส่ถ้วยกันเลยจ้า เดี๋ยวนะ ร้อน นี่จ้า ว้าว แซ่บเวอร์ หมูสามชั้นตุ๋น ยาจีน แบบแซ่บๆจ้า นี่จ้า น่ากินมากๆเลย สูตรนี้สูตรแบบเฉพาะตัวจ้ะ สูตร ที่ชอบทานเอง น่ากินไหมคะ หมูสามชั้น ตุ๋นเห็ดหอม พร้อมเครื่องตุ๋นยาจีน ใส่ต้ม ทำต้มแบบเครื่องแซ่บ ต้มแบบต้มแซ่บ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จ้า เจียร์ซุปเปอร์แซ่บ น่ากินมากๆเลย นี่จ้า กินก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า ว้าว น่ากินมากๆเลย แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์